สวัสดีค่ะ วรยาค่ะ วันนี้เป็นคลิปแรกเลยนะคะ อยากจะอธิบายว่าทำไมถึงมาทำช่อง YouTube ที่ให้ความรู้เกี่ยวกับ เอ่อ เอส เอ็ม อี ในธุรกิจที่เป็นธุรกิจครอบครัว เพราะว่าตัวเองเนี่ยเติบโตมาในธุรกิจครอบครัวค่ะ เป็นครอบครัวที่มีความสลับซับซ้อนนะคะ แล้วก็อยู่ในธุรกิจที่กึ่งครอบครัว ก็แปลว่าครอบครัวเนี่ยไปลงทุนในบริษัท ไปถือหุ้นแล้วก็ไปบริหารอยู่ มันก็จะเป็นกึ่งครอบครัว เป็นแบบสไตล์โบราณที่หุ้นส่วนเป็นเพื่อนกัน แล้วลูกหลานก็รู้จักกัน แล้วก็มาทำธุรกิจด้วยกันตั้งแต่รุ่นคุณปู่มานะคะ ก็เรียกว่าเป็นกึ่งครอบครัว แต่ว่าครอบครัวก็ไม่เชิง จะว่าไม่ใช่ก็ไม่ใช่อีก มันก็คือใช่เหมือนกันนะคะ ก็ผ่านธุรกิจแบบนี้มาปัจจุบันก็ยังทำอยู่นะคะ แล้วก็เข้าใจถึงวัฒนธรรม ของธุรกิจในระดับครอบครัวด้วย แล้วก็ตัวเองเนี่ยเป็น generation ที่สามที่ยังอยู่กับ generation ที่สอง เพราะฉะนั้นมีความสลับซับซ้อน เอ่อ ใน ในการระดับการบริหาร ทั้งระดับที่เป็นการบริหารความคิดเห็นและความเป็นหลาน เป็นรุ่น รุ่นใหญ่ เป็นรุ่น เป็นรุ่นอาวุโสกับรุ่นเด็ก มันก็มีความคิดเห็นที่บางครั้งก็ไม่เหมือนกันนะคะ ทีนี้ เอ่อ ด้วยประสบการณ์ที่ตัวเองมีเนี่ย ก็เลยอยากจะมาถ่ายทอด แล้วก็มีความเชื่อว่าการบริหารธุรกิจครอบครัวที่เป็น เอส เอ็ม อี จะต้องใช้หลักการบริหารแบบริเนนนะคะ ริแปลว่าเหตุ เอ่อ เหตุผล เนนแปลว่าสตินะคะ ริเนนเป็นทฤษฎีการบริหารของประเทศญี่ปุ่นค่ะ อ่า ซึ่งเขาให้ความสำคัญกับพนักงาน กับชุมชนนะคะ กับซัพพลายเออร์ แล้วก็กับตัวสินค้า อันนี้คือเรียงตามลำดับนะคะ ให้แล้วก็มีประวัติศาสตร์ของญี่ปุ่นยาวนานที่บริษัทหลายๆบริษัทเนี่ยสามารถอยู่มาเป็นพันปีนะคะ มีก่อตั้งตั้งแต่ แปดร้อย กว่าปีที่แล้ว ปัจจุบันยังอยู่นะคะ ไม่ใช่ แปดร้อย กว่าปี คริสตศักราช แปดร้อยเก้าสิบแปด ปัจจุบันก็ยังอยู่ หรือคริสตศักราช หนึ่งพัน ปัจจุบันก็ยังอยู่ คือมีอายุกว่าพันปีแล้ว ผ่าน generation มาประมาณ โอ้โห สิบ กว่า generation แล้วยังอยู่ เพราะอะไร เอ่อ ดิฉันก็ศึกษาเรื่องของทำไมเขาถึงอยู่ในหลาย generation มันมีปรัชญาอะไรของบริษัทเหล่านี้ และการบริหารผ่านยุคสมัย ผ่านการเปลี่ยนแปลงการปกครอง ผ่านสงคราม แล้วมันอยู่มาได้ยังไงนะคะ แล้วก็การบริหารแบบปัจจุบัน ซึ่งเทคโนโลยีเปลี่ยนไปเร็วมาก ซึ่งคนเก่าก็ยังมีอิทธิพลอยู่ในบริษัท ซึ่งตามเทคโนโลยีไม่ทันแล้วนะคะ กับคนรุ่นใหม่ ซึ่งไม่ชอบรอ เพราะว่าอยู่กับเทคโนโลยีแล้วมันไม่ต้องรอ ความขัดแย้งมันหยั่งรากลึกมาก มันจะทำยังไงให้อยู่ด้วยกันได้นะคะ ก็จะค่อยๆเล่าไปอะค่ะ แล้วก็ เอ่อ คือจะ จะพูดถึงทฤษฎีในการบริหารบวกกับประสบการณ์ที่ได้ทำงานมาจริงๆ แล้วมีความขัดแย้งหลายๆอย่างนะคะ แล้วก็ เอ่อ การ compromise ยังไงเพื่อที่จะให้แต่ละรุ่นแต่ละ generation ที่มีความคิดเห็นต่างซึ่งเกิดมาในช่วงอายุที่ช่วงสมัยที่ต่างกันเนี่ยสามารถที่จะทำงานร่วมกันได้ ซึ่ง ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย เอ่อ ในแต่ละองค์กรนะคะมันก็ไม่เหมือนกัน มันก็จะต้องเอาไปปรับ แต่ว่าก็อันนี้คือจะพูดในเชิงทฤษฎีและประสบการณ์นะคะ เพื่อที่ เอ่อ จะเป็นแนวทางให้คนที่อยู่ในธุรกิจครอบครัว อยู่ในธุรกิจ เอส เอ็ม อี อยู่ในธุรกิจครอบครัวที่ เจเนอเรชัน ต่างกันมีความขัดแย้ง เราจะไปด้วยกันได้ยังไงนะคะ ก็บอกตรงๆว่าตื่นเต้นและท้าทายสำหรับตัวเองมากเลยนะคะ ยังไงก็จะทำคลิปออกมาแล้วก็นำเสนอเรื่องราวประมาณนี้ ขอบคุณสำหรับการรับชมวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ ถ้าชอบรบกวนกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ